สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมา ชมงานเสี่ยงดวงครับ ได้มาราคาไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราขาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทช่างใจอยู่นานจะเอาดีไหมเนาะ ปกติถ้าซื้อได้โดยรวมก็น่าจะสักร้อยหนึ่ง มีแต่หัวนะ ตัวนี้มีแต่หัวเครื่อง หัวเครื่องแต่ผมดึงแล้วมันลูกไม่ติดนะครับ ดึงลูกไม่ติดผมก็เลยเออน่าสนใจนะ ก็เลยเอานะ มาดูพามาดูสภาพโดยรวมนะครับ ดูด้านข้าง อันนี้ก็ยังดีนะครับ ถังน้ำมันมีมีแต่ข้างนะครับ ถังน้ำมันมีแต่ข้างฝาปิดถังน้ำมันไม่มี ไม่ถังน้ำมันก็ไม่รู้ว่าเศษอะไร แดงเลยนะครับสาย สายดึงก็ ออกมาอย่างนี้เลยนะครับไม่รู้ว่าข้างในมันเกิดปัญหาอะไร ฝุ่นนะครับฝุ่นขี้ดิน อะไรอีก อันตัวนี้เป็นงาน จีนอยู่นะครับไม่ใช่แท้ โดยรวมนะครับ ผมดึงดูแล้วมันไม่ติดละมันลูกไม่ติดนะครับแต่มันมาสภาพนี้เลย ก็ก็เอานะครับ มีหัวเทียนนะครับหัวเทียนก็ สนิมขึ้นแล้ว เขาน่าจะตากฝนตากลมตากอะไรไว้นานนะครับ สังเกตเลยนะ ถ้าตากไว้นานๆมันจะประมาณนั้นครับ ดูสนิมนะครับ สนิมขึ้น แล้วก็ ภายในคาบูก็ นั่นแหละฮะ เถอะเลยครับผม คาบูเป็น เอ บี ซี ใช่ไหมใช่ไหม เอ บี ซี ที่ตมขี้ฝุ่นเพียบครับ สายน้ำมันสายน้ำมันก็ มีเขาเรียกอะไร ตัวหนีบตัวล็อกอะไรน่าจะเป็นรุ่นเก่าๆอยู่แต่ว่าเก่ามันเป็นงาน งานไม่แท้นะครับ เขาน่าจะแยกก้านแยกอะไรไปขาย โดนทิ้งแล้วนะครับผม สังเกตดูข้างในตรงนี้ เดี๋ยวมันเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับตรงตรงเครื่องเนี่ย ดูไม่รู้ว่าจะถอดได้ไหม สนิมก็ขึ้น จะพาดูด้านหลัง ดูด้านหลังเป็นแบบไหม เนี่ย น็อตจับ ฝาปิด มีคาบูนะครับโยกได้ โยกได้ เสียดายนะครับ ไม่รู้ว่ามีกองไหมนะครับลองขันลองเปิดดูหน่อย เผื่อมันมีกองนะครับ ส่วนมากถ้ามันมาครอบมานี้ก็จะเจอกองนะครับ ถ้าไม่ครอบมาก็จะไม่เจอนะ งานเสียงดวงนะครับงานจากร้าน ของเก่าเนี่ยพวกรับซื้อของเก่าพวกอะไรประมาณนี้แหละ ลงลงเหล็กเนี่ย ดึงขึ้นหน่อยไหม เก่าอยู่แต่ว่า ท่านก็ดูแลดีนะ กดไม่ได้แล้ว กดแต่ว่าอันนี้ไม่ขึ้น ขึ้นนิดเดียวขึ้นอยู่ขึ้นนิดเดียว เปิดไม่เต็มเอ้าเต็มแล้ว โอ้มันติดอะไรนะแต่มันยึกยักยึกยักหน่อยนึงเนาะ น่าจะมีการหลวมข้างหลัง ติดละ ก็ต้องกดลงถ้ากดลงกดลงแค่นี้ไม่ได้ เดี๋ยวจะว่าเท่านี้มันต้องตึกลงมาอีกนิดนึงนะ ทางน้ำมัน ไม่อยากจะดูดูคลิปฝุ่นเลยไหม เต็มเลยก๊อก คือต้องบอกว่าใช้อย่างเดียวนะครับใช้อย่างเดียวไม่ได้ล้างเลย พอเกิดปัญหา หัวน็อตหัวน็อตยังมีการขันไหม น่าจะมีแล้วแหละ มีการขันครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วล่ะ น่าจะมีการปรับล้างคาบูแล้วล่ะผมว่า ปิดไว้ วันนี้ผมจะยังไม่ทำนะครับวันนี้ก็เห็นแล้วก็มาถ่ายให้ดูก่อน วันนี้มีธุระจะไปนะครับก็เลยไม่มีเวลามา ทำให้ดูนะครับ เสียดายมันน่าจะตากฝนตากลมเขาทิ้งผมไปเห็นอยู่ในกองนั่นนะ มีแต่หัวนะครับ ร้านนี้ก็ มีหลังคาไม่เยอะนะถ้าร้านไหนมีร่ม ตอนนี้มันมีอะไรด้วย เปิดดูสักหน่อยนะครับ คาใจ ทำไมมีแต่สายนะ ตัวนี้เป็นลานดึงหนักดึงเบาผมยังไม่รู้เลยเดี๋ยวคลายดูก่อน มันมีทั้งดึงหนักและดึงเบานะ มีน็อตสามตัวอีกข้างหนึ่งแตก อีกข้างหนึ่งหักไป สามตัวนะครับ อือหือ ไม่รู้สปริงมีไหม มันหมุนง่ายยังเลย เหมือนไม่มีสปริงนะ หรือยังไง คาใจ ขันดูเลย ไหนๆก็เราซื้อมาลื้อเราซื้อมาทำอยู่แล้ว เราไม่ต้องคิดเยอะ อ้าว สปริงลานดึงสปริงมันไปไหนนะ สปริงไม่มี เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมีสปริงแล้วก็จะได้ เอาสปริงมาใส่มาหาใส่ ตัวนี้น่าจะดึงแล้วไม่ติด ดึงแล้วสตาร์ทไม่ติดก็น่าจะมีการ ปรับแต่งอะไร เยอะอยู่มันก็เลยทิ้งแหละคิดว่า ดูสภาพสิครับมันแช่น้ำไม่นานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆซูมเข้าไปหน่อย ซูมได้ไหมเนี่ย ดูสภาพมันดิ กล้องมันชัดมัน เป็นเหมือนขี้เกลือสนิมเกลือนะครับโดนน้ำ หลักๆก็คือโดนน้ำครับผม โดนน้ำแหละ อืม อ่า ก็ ถ้าทำให้ติด ติดแล้วใช้งานได้นี่ก็น่าไม่น่าจะอ่าเขาเรียกอะไรนะไม่น่าจะ ไม่น่าจะเหลือบากกว่าแรงนะครับ กล้องไม่ซูม ติดให้ทำงานได้ไม่ยากหรอก แต่ไอ้ที่ว่ายากนี่ผมว่าน่าจะเป็น ไอ้นั่นน่ะ เรื่องทำความสะอาดมันนี่แหละจะยากกว่า เดี๋ยว ลองหาแวะร้านเศษก่อนเผื่อเดี๋ยวเผื่อเจอถังน้ำมัน ถังน้ำมันมาเปลี่ยนตัวนี้หน่อย เพราะว่ามันแตกแล้วมันโบเลยใช่ไหม อุ้ยมันกรอบเนาะ โอ้แตกหมดเลย ไม่รู้อะไรเป็นเหนียวเหนียวอยู่เนี่ยนะ ทิ้ง เดี๋ยวมีเวลาจะทำให้ดูนะครับผม ว่าเครื่องนี้มันจะติดไหม ก็วันนี้เอามาให้ชมเป็นน้ำจิ้มเป็นตัวอย่างไว้ก่อน ใครอยากทดสอบฝีมือลองฝีมือก็ นะครับก็พยายามเข้าโรงเหล็กบ่อยๆแล้วก็ ถ้าเจอ พวกเครื่องตัดหญ้านะครับแต่เสียดายนะครับแถวผมอยู่ไม่มี ไม่มีเครื่องแท้เครื่อง พวกโรบินเครื่องอะไรไม่มีครับ พวกอันเนี้ย อาร์ บี ซี นี่แท้ๆก็ไม่มีนะครับ น้ำมันทนมันไม่ค่อยพัง ก็คิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยเสีย เขาก็ไม่ทิ้ง ถ้าจะทิ้งก็เสียดายประมาณนี้นะแต่ถ้าเป็นพวก งานก๊อปอย่างเงี้ย ซื้อใหม่มันก็หลักร้อยเนาะ เอาไปซ่อมเขาก็อาจจะว่าไม่คุ้มเขาก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนหัวใหม่ตาม Lazada เยอะแยะนะครับผม เอาขอบคุณที่รับชมครับวันนี้เอามาโชว์หน่อย ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยก็ สรุปแล้วมันจะคุ้มไหมเนี่ยไหนไปเอาถังหาถังน้ำมันใหม่ถ้าถ้าซื้อถังน้ำมันมาก็จะมีราคาแต่ถ้าได้ถังน้ำมันจากร้านของเก่ามามันก็จะเซฟได้ที่เหลือก็ล้างๆหน่อยเดียว นะครับ ก็น่าจะคุ้มอยู่หรอก แต่ถ้าขายคืนร้านไม่ได้ไม่กี่ตังค์หรอกนะเพราะว่ามันหนักสามกิโลนะ ตัวนี้หนักสามกิโลนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้ทำให้ดูว่ามันเกิดปัญหาอะไรเขาถึงทิ้งมันไม่ติดนะครับผม สวัสดีครับ